สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องสาวปีใหม่บ้านนาสายฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สาวปีใหม่หยุดงานเนาะพี่น้องเป็นไข้เนาะพี่น้องก็งานมันก็บ่หนักเนาะพี่น้องมันเป็นไข้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งอันคลิปสั้นได้เด้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาลงคลิปสั้นให้เบิ่งแต่ละประมาณ 3-4 มื้อเนาะพี่น้องเนาะก็สิลงคลิปสั้นให้เบิ่งพี่น้องก็สิลงคลิปยาวประมาณอีก 5-6 มื้อเนาะพี่น้องก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงก็ใกล้งานใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องก็มื้อนี้ก็เมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อยเป็นไข้นำพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยวสิเอาลงคลิปสั้นไว้ถ้าเบิ่งคลิปสั้นเนาะเด้อพี่น้องเนาะก็เมื่อยเป็นจั่งใดก็บ่รู้ร้อนเบิดโตพี่น้องกำลังตื่นเนาะพี่น้องก็มาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกันเด้อพี่น้องฝากติดใจฝากติดตามสาวปีใหม่บ้านนาสายฮาเนี่ยพี่น้องเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่มาติดตามสาวปีใหม่ให้มันฮอด400เนาะพี่น้องเนาะก็อีก600เนาะพี่น้องเนาะอีก600คนก็สาวปีใหม่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องให้พี่น้องติดตามแล้วก็สิกำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็โดนเนาะพี่น้องเนาะสาวปีใหม่ไปเฮ็ดงานระยองก็ได้ปีหนึ่งก็สิมาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังเนาะพี่น้องเนาะก็มาเฮ็ดงานอีกก็โดนๆลงคลิปเทื่อนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิลงคลิปสั้นให้เบิ่งพี่น้องแล้วก็คลิปนี้คลิปยาวก็โดนๆเนาะพี่น้องก็สิลงเบิ่งมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะเมื่อยพี่น้องเป็นไข้สาวปีใหม่เป็นไข้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ้ามื้อนี้สาวปีใหม่คือบ่ลงคลิปคือบ่เฮ็ดหยังก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดได้เมื่อยกำลังเฮ็ดได้พี่น้องก็มื้อนี้ก็เฮาก็สิใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องอีกประมาณ 8-9 มื้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิลงคลิปให้เบิ่งตอนก่ออิฐก่อหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก่อเด้สาวปีใหม่นั่งเบิ่งขนอิฐขนหยังขึ้นเดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิ ขนอิฐขึ้นก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องก็สิขนถ่ายขนอิฐลงนี่ในเตานี่เดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิเบิ่งอันนี้เบิ่งพี่น้องถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องว่าคลิปสั้นนำคลิปยาวนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สาวปีใหม่บ่มีหยังเว้าเนาะพี่น้องมันเป็นไข้ร้อนเว้าเบิดพี่น้องร้อนแขนร้อนขาร้อนโตร้อนเบิดซุอย่างพี่น้องเมื่อยบัดนี้ลอยไปเบิดเลยบ่อยากเฮ็ดหยังพี่น้องว่าสิบ่กินข้าวล่ะเมื่อยลอยไปเบิดแห้งเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าสาวปีใหม่ยังอยู่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ไปติดตามสาวปีใหม่ฮอด400เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากแหน่พี่น้องฝากอีกจักอึบหนึงพี่น้องเดี๋ยวสาวปีใหม่สิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็อึบเดียวพี่น้องสาวปีใหม่ก็สิสู้ๆสู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวปีใหม่สิเฮ็ดคลิปหยังก็ถ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องฝากแหน่พี่น้องฝากสาวปีใหม่แบบเมื่อยเฮ็ดงานเมื่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายมีหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็คนอีทเฮ็ดหยังเก็บขยะส่ำนี้ก็บ่มีเฮ็ดหยังหลายพี่น้องก็สาวปีใหม่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเลยค่าแต่อันมัวแต่เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็เฮ็ดงานไว <laughs> จักสิเว้าหยังพี่น้องเอ้าพี่น้องก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะฝากเลยอะสิลงแล้วพี่น้องมันบ่มีหยังสาวปีใหม่ก็บ่มีหยังอันให้มาเว้าเนาะพี่น้องก็ <laughs> มื้อนี้ก็มาฝากเนาะพี่น้องมาฝากสาวปีใหม่บ้านนาสายฮาเนาะพี่น้องเนาะอึบเดียวพี่น้องสิได้600ละ600คนเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ก็400แล้วก็อึบเดียวพยายามเดี๋ยวสาวปีใหม่สิพยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เบิ่งบ่ซุอย่างเดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิมีอิหยังมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งถ้าเบิ่งสาวปีใหม่แหน่เดี๋ยวสาวปีใหม่ฝากกดติดตามฝากหยังแหน่พี่น้องฝากบ่ซุอย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวปีใหม่บ่มีหยังหลายสาวปีใหม่เป็นไข้สวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากพี่น้องฝาก